ไปตาม
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะChannel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้อ้ายต๊ะมาทั้งพ่อทั้งแม่นะครับแล้วก็ ลุงเซียนพาเลาะแล้วก็ลุงปลาไผ่นำเนาะครับเนาะ หลังจากเสร็จจากงานไฮ่งานนามา ร่วมกันกินข้าวพี่น้องเอ้ยก้อยปลามาเด้อแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ มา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับมาครับก้อยปลามื้อนี้อัน โอ้ก้อยปลาอัน นั่นครับปลาอันนวลจันทร์ครับ
เขาก็ติดมือ
ครับ
ก้อยปลาแซ่บๆเลยมื้อนี้
เบิ่ง เอา
มาน้องครับมาครับมา
ผักนี่เป็นถาดพี่น้องเอ้ยมีแต่ผักแบบคักๆผักบ้าน
เอา
ใช้เวลากินแล้วเฮา
ๆลุยๆๆครับ
โอ้ก้อยปลากับ
เมื่อยมาแล้ว
มันจะคักอยู่
ก้อยปลา
เบิ่งเบ้า
คักเลยเว้ยต้มปลาก้อยปลา
สวัสดีครับ ผมลุงปลาไผ่ฝากทำไมด้วยครับมื้อนี้มาเยี่ยมมายาม
ครับ
อันน้าตาเพิ่นก็เลยได้มาร่วมพานนำเพิ่นสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมลุงเซียนผ้าเลาะเด้อครับเด้อฝากน้ำในเด้อครับฝากทาง เพจน้ำในเด้อครับเด้อ
ครับผม สองพี่น้องมันอยู่
ฝากน้ำใน ครับ
สองพี่น้องมันอยู่ใน Facebook แฟนเพจเนาะครับพี่น้องเนาะ
โอ้คักเลยตัวนี้
ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย จะนวดแท้
จัดจานเลย
เข้าติดมือ
โอ้ อาหารอีสานบ้านเฮามันก็สุดยอดแล้ว
ครับ
จวดจวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นุ่งปลาไผ่ไปตัด ใบเข่า ไอ้ตาไปหว่านปุ๋ยพี่น้องเอ้ย มะนาวมันแก่ไปจังหน่อย
โอ้ผัก ที่นี่ก็คักเด้นี่
เกี่ยว หนังอวดๆเลย
ขมๆนี่
เอาเต็มที่เลยครับลุงป้าไผ่
จวดเลยมัน
เต็มที่เลย
เอามาไงเดี๋ยวนี้ก็กินหนึ่งกันนะ
บ่หลายงานอยู่
เอ๊ะ
ตอนมันอยู่ไก่อยู่เพิ่นว่า <laughs> มาหอบไปเก็บเอาไหม
ข้าวเที่ยงกับก้อยปลาครับต้มปลา <coughs> โอ้ครับ เอาขึ้นจากหนอง
อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเสร็จจากงานไร่งานนามากอะ มาร่วมกันกินอยู่แบบนี้ไอ้ตาเสียไปแยกไปกินอยู่ ผู้เดียวไปนั่งทายอยู่ผู้เดียวกับจักจังไดเนาะครับเนาะ <laughs> ก็อยากกินน้ำพี่น้ำน้องนี่แหละครับ ขาดแต่ตาตามันหิวแห้ง
ต้มปลาก็
มันใส่ก่อน
จวดจวดเลย
แซ่บบ่ แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
ผมลืมตัวหลัง
แซ่บครับ ครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงได้นี่ครับ
กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3กักบอพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3ผมลืมผมว่าจะ เก็บมะม่วงเปรี้ยวมาสับ ใส่พร้อมนะลืม อีหลี
มันจะเป็นดูดีอีกขึ้นไปอีก
เขาก็ส่งเป็นตรงนี้เนาะ อุ่นขยินไหน
มันบ่ายแล้วเด้
โอ้ยมีแต่แนวแสบๆยังวะ หรือว่ามันหิวข้าว <laughs> ผักเต็มผ้า ปลาเต็มถ้วยคือเพิ่นว่า
โอ้ย ผักอย่างนี้ผักขี้นิน
แม่น ผมคักเลย
บ่แม่นสะเดาเด้เนาะ
บ่คมคือสะเดาดอก
ผมแซ่บ ผมลองผมแห้งคือสะเดา อืม ตรงนี้
อยู่นี่ก็มีอยู่มัน หลาย มันทับมันถมกันอยู่ ผักอีเลิศทั้ง ลงปลาไผ่มีบ่ทั้งพุ่นอ่ะ
นี่
ผักอีเลิศ
อันนี้เรือ บ่มีบ่ มีแล้วมาให้
มันเด็ดเด้
เฮ้ยคือบ่เห็น
ลุงปลาไผ่บ่เห็นปลากินเลยบาท
อุ้ยผมบ่ค่อยถนัด
โอ้ยไอ้ตามากินผู้เดียวเหรอพี่น้องเอ้ย
ว่ากันผักอันนี้โอเคอยู่
อยู่หน้าตักผู้เดียวเลย แอบไปผู้เดียวเลย ก้อยปลาสดๆพี่น้องอันนี้สดๆเนาะครับเนาะเนื้อสดๆดิบๆนั่นล่ะว่าง่ายๆ ใส่ส้มมดแดง
ต้มใส่ผสมใบเข่งครับน้ำขาวจูนพูนครับ ใบเข่งอ่อน
นี่บ่เตี้ย
ได้หมด
ใบเข่งบ่นี่โอ
ใบเข่งเนี่ย้ บ่เท่านั้นน่ะ
ต้มมันยำได้ก็ว่าให้ไปเอาใบเข่งมาใส่กัน
อีสานอีสานล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีเตียเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านครับ
ตกใจ
บ่ได้ไปไสอยู่บ้านเดือนนี้ ช่วงนึงก็ไป คุณไปเที่ยวเหนือ <laughs> เดือนหนึ่ง
เนาะ
ใบแดง
ใบแดงภาษาไทยเอิ้นนี่หยังเนาะนี่เนาะ บอกบ่ถือคือกัน
แดงคือกันละ
ใบแดงพี่น้องเอ้ย
จักอยู่บ่ลุงประไพ จักอยู่บ่ว่า ภาษาไทยเอิ้นใบหยังนี่ใบแดงบ้านเฮานี่
<laughs>
ครับทับศัพท์ก็บ่จัก ลองชิมมันก่อน มีแต่เห็นซื่อๆบ่เคยเห็นจักเทื่อ
กินก็เอา ยุบก้อยหันมันก็ แซ่บ
ไม้หยังเนาะไม้แดงนี่ภาษา
ลุกคำยังคำใหญ่
ทำว่า บ่เก่งดอกบ่เก่งดอกภาษาไทย
เห็นยอดแหล่ล่างเพิ่นว่า
ว่าไม้เต็งไม้เต็งไม้ลังยังพอฮู้อยู่เนาะ
แม่นครับ
ไม้แดงนี่
แดงกับไม้แดง ไม้แดงคือกันล่ะ คันไม้พ่วงคือไม้พุง ไม้พวง
อืม
ไม้พุง
ลองหรือบ่นะครับลองมันก็น่าอีกนะ
แซ่บอยู่นะ
เอาเด้ หยุมใส่เด้ อาจารย์ไอ้ตากินเบิดนี่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บเป็นแซ่บเลย
ตาจะเอาเขาทั้งตาเด้
พริกดิบสดๆครับ
ยังกับผู้เฒ่าเพิ่นว่าลุงเปิ้น อยากกินข้าวค่อยๆที่
ผู้เฒ่ากับลูกเขย กินข้าวค่อยๆ เป็นนั่งกินจะฟังหวยนั่น ลูกเขยเป็นนั่งอยู่เทิงๆ
ว่าไปโดดพวกเจ้า เดี๋ยวบ่ทันผม
ส่วนแต่ผักนี่นะ แต่ผักเองนี่
มดดำนั่นกินเมี่ยง ใบสะตัน ยอดสะตันน่ะ ต้นสะตันมากินกับ
ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ข้อยว่าบ่มักปานใดมัน ข้อยว่ามันขิวมดดำ
โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย นั่งกินอยู่หน้าบ้านพอดีพอดีเลย
เอาล่ะ สมควรแก่เวลาครับพี่น้อง คันสิถ่ายให้จนอิ่มนี่ อีกเป็นชั่วโมงครับพี่น้องเอ้ย คันได้อยู่ร่วมกันแบบนี้ อาจารย์ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เขาให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม มาซอยกดไลค์กดแชร์ มาซอยคอมเมนต์เนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำเด้อครับพี่น้องเด้อ ช่องน้องใหม่ในเฟซบุ๊ก ลุงเซียนพาเลาะ แล้วก็ลุงปลาไผ่ครับ อันนี้เป็นทีมงานของอ้ายต๊ะเองเนาะครับเนาะ ครับผม ไปไสกะส่วนมากกะสิอยู่นำกันนี่แหละครับผม มื้อนี้อ้ายต๊ะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม อ้ายต๊ะลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ครับ สุขสุขชื่นสมหวัง จงเป็นของเอฟซีทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม